สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขูสุคนมาพี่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 คุณลูกคุณแม่คุณลูกคุณแม่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพอแต่งหน้าไปแล้วดูเด้อเห็นบ่นี่พี่น้องมือนี่พาลูกกับเมียมาขึ้นเรือมาดินเนอร์กินอาหารแรงอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมเรือใหญ่เรือใหญ่ไปตรงหัวเรือไม่ใช่เรือเล็กนะงดดราม่าคลิปนี้ใครดราม่าดีแตกนะคะห้ามนะคะเพราะว่าวันนี้มันวันครอบครัว dinner with family โอเคเดียตั้งสัตว์หลายพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่แต่งหน้าแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อกับลูกเราแป๊บนึงนะ
ค่ะมาดาม
มาดามรอแป๊บ
ใครจะไปขึ้นเรือเอาวันสองสามสี่
พร้อมไหมคะหนูพร้อมไหมยังใครพร้อมยกมือค่ะ
เย้
จะไปขี่เรือเหรอคะอันนี้จุ๊บแม่หรือยังตรงเนี้ยยังไม่จุ๊บแม่เลยนะ จุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่ก่อนหอมแก้มแม่ก่อน
อืม
เอานี้ด้วย โอ้ย
อันนี้ยืมแป้งพับเมียเด้อ
ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย
แป้งเจ้าของเบิร์ดแล้ว
แม่หอมก่อน
น้ำตาลได้ยัง
ไม่ทาแป้งยังหอม
เออโอเคได้ค่ะบอส
เอาแม่เช็ดปากแม่ก่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ดีขึ้นไหม พร้อมแล้ว
จุ๊บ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 
อะไรนะ
จุ๊บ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 
โอ้ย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 
อ่ะแม่
เอาโอเคโอเคโอเค
มันมีคราบนมอยู่ตรงเนี้ยลูก
อุ้ยพี่คนสวยมาแล้วนะ ถ้าใครดื้อพี่คนสวยจะมาจัดการ
เปลี่ยนชุดไหมลูก
อันนี้อะไรคะเนี่ย
มันแดงมากนะจ๊ะ
ไหนดูอย่างตะวันเด็กหันล่ะ
อืม
พอแล้วพอแล้วหนูพอแล้ว
ครูแทนที่ล่ะ
เอามือจากของถูแต่สีหูเอามือจากของถูเลย เรียบพร้อมอ่ะ
ไม่มีอะไรดีเลย
วิสัท
ไม่ก็ทำให้มัน
เออเลยเลยเลยแต่อยู่คือพอดีบอส
เอาอีกอีก โอ้ยเอาลิ้นเลี่ย
เอามันก็หายหมดสิ ข้างนี้เนี่ย โอ้ยไม่ พอแล้วมันแดงเกิน สวยจังองค์หญิงแม่
สติกเกอร์เขาจะให้แปะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เวลา
หาย ลูกเรือหาย
พวกกับ ไม่ใช่เวลาเข้าผ่านประตูเขาจะได้มองให้ไหม สาวอันนี้ติดอยู่นี่นี่ค่ะ คาสิบ้านอุ้ยพี่คะอย่างนี้ไม่ใช่สิเปิดได้สิบอกคะ สิเบอันผ่านประตูปกติพี่คะนี่ไงสติกเกอร์หนูอยู่นี่ค่ะปัจจุบันเนาะ สัญญาทางเพื่อนสาวเด้อค่ะเด้อ จะแกล้งเพื่อนสาวก็ได้เพราะมันหยังดอก
ที่ขอทานลูก
ฮะ
ได้ค่ะ
ได้ครับมาเลยมาเลย
ได้ค่ะไปยืนเลยค่ะยืนเลยเร็ว
เสียงตรงกลางเลยก็ได้ฮะ
เอา ยิ้มหวานค่ะ
แชร์ค่ะแชร์แชร์ค่ะ
วันทูทีแช่
เย้
แช่ยิ้มหวานกันเนี่ย ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ทุกก้าทุกก้า ไปเข้าไป ไปดูเรือรอไปเดี๋ยวเรือก็มาแล้วนี่อีกนิดเดียวนี่อีกไม่กี่นาทีนี่ มาเร็ว วันนี้ดำมาด้วยนะวันนี้ดำก็มาดำแต่ปิดหน้าปิดตาแบบสุดฤทธิ์
ผมอ่ะเสียก็เลยใส่
มันแต่งตัวคนละแบบนะกับมันมาคนเดียวน่ะ
ถ้ามาคนเดียวแต่งยังไงคะ
มากับพี่แต่งตัวเรียบร้อยมากับคนเดียวไปหาเพื่อน
เออ
ให้มันโซ่อะไรโซ่นั่นโซ่นี่
อะไรใส่กระโปรงแค่นี้เสื้อแขนยาว
เป็นลืบเป็นลืบอยู่จากโซ่ ว่ามันคว้าพระโขนง
เอา
เอากลัวเรือ บอกว่ามันเห็นเรือไง
เอาอุ้มโอเค
เรือกัปตันแจ็คสเปโร่ลูกเห็นไหมน่ะ เห็นป่ะน่ะ
ว้าว
ถ้าเรือที่หนึ่งที่เหม็นน้ำมันเหม็นยังวะ
นี่บอลนะคะ เรือนะคะพี่น้อง
ทุกคนดูสิสวยไหม เรือใหญ่อันนี้ มาถึงแล้วจ้าคุณแม่คุณลูก คุณแม่
สวัสดีค่ะกำลังดูรูปถ่ายรูปให้ผัว
เรือกำลังจะออกนะครับทุกคนวันนี้เรามาดินเนอร์ หน้าไม่ได้เลย
ก็เหมยตูสิ
หน้าแบบ ฮะ
เหมยตูสิ
หน้าอุ้มลูกมาตั้งแต่นู้นฝั่งนู้นมาทางนี้แขนหลวลอยหมดแล้ว หิวเขาแห้งแล้วพี่น้องลูกใคร เฮ้ยหิวเขาเทื่อนไม่ได้กินเขามือลูกอะ
หิวข้าว
ปุ่นไหนกินช้อนแล้ว เดี๋ยวเขาก็สีล่องไปตาม
ย่างไก่เห็นกุ้ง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  <laughs> เปรี้ยวอะไรอ่ะ กินซ่อนกับเปรี้ยวสมบัติ
แต่พ่อชิมนี่ก่อนชิมเบียร์คำนิ่งก่อนเป็นไง น้ำอันนั้นน้ำผลไม้
<laughs> ว่าทำไมทำหน้าตาอย่างนั้น
กินน้ำไหมคะ กินน้ำไหมลูก
ทำไมทำหน้าตาอย่างนั้น
ไปตักเลยไหมหิวข้าว
ตักเลยไหม ไปเดี๋ยวเราไปตักอาหารกันนะครับผมก็ดูแลตัวเองบุฟเฟ่นะครับผมต้องยางไปกินนี่พี่น้องเด้อเขาไปมาเสิร์ฟด้วยจ้า โอเคนะจ้า
ไปตักก่อน
โอ้ อยากไปพะนะ บ๊ายบายบายเราตามคนไปเด้อ เราก็ไปเหมือนกันเนี่ยเราก็ไปเหมือนกันเนี่ยเราก็ตามเหมือนกันนะลูก
ขอ
ตอนนี้เรากำลังจะลอดใต้สะพานด้วยกันนะคะโอ้โห แม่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 จ๋า โอ้โห วันน่ะเป็นยังล่ะเวียดนามติบัน
สวยจังเลยค่ะ โอ้โหในแต่กินกุ้ง
ลูกข่อยกินกุ้งพี่น้อง เมื่อกี้เนี่ยซิกยิงหิวเข่าคืออะไรบู
อืม
น่าจะซิกยิงหิวเข่าอะไร
ที่นี่หิวข้าว จุ้ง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 
เพราะว่าทั้งวันแม่ให้หนูกินแต่นมกับอะไรนะแอนตี้แอนขนมปัง อะไรติดฟันเนาะลูกใคร มื้อนี้ก็มาพักผ่อนพี่น้องหลังจากที่เราแบบว่าทำงานกันมาก็
โอ้ยไม่หายไม่มีอะไรแล้ว
พากันมาพักผ่อนกันบ้างนะครับผม
หายแล้วค่ะ โอ้โห ไปไหนแล้ว
อยู่ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับพี่น้อง เป็นบุฟเฟ่แบบว่าตักกินเองนะครับผมแบบ ดูแลตัวเองมันก็จะเป็นแบบว่านั่นแหละพี่น้องย่างไปตักเอาอยากกินยังก็ตักเอาบ่แพงเด้อไผอยากมากก็บ่แพง FC ใครดูคลิปแบบว่าไม่มันทุกคนมาได้ไม่แพงนะครับผม คนไม่ถึงคนหนึ่งไม่ถึง1,000 บาทนะครับพี่น้องคนหนึ่งบ่หอด1,000 บาทเลยต่อหัวนะ9เหมือนที่เรานั่งตอนนี้ก็ประมาณอยู่ที่990 บาทต่อคนนะครับพี่น้อง990 บาทเด็กต่ำกว่า4 ขวบก็คือทานฟรีนะครับกินฟรีก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้บรัวซื้อบรัวเลือกซื้ออย่างแต่ว่ามาประมาณนี้คร่าวๆ เอาเธอเป็นอย่างเรื่องนี่เป็นอย่างเดียวชอบการนังดิ มันคือสารร้อยไปน้ำนะ โอ้นายตัดคุณนะ อุ้ยกดนมก็มาด้วย ไปตั้งนานได้นี่เหรอ
มันต่อคิวมันนาน
งั้นกูรอก่อนท่านั้น
แต่ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่นะ
ใช่ไหม
ถ่ายรูป
น้องน้ำตาลหวานน้อย
สวัสดีนะคะ
หอยแซมดาก
สามจานเลยค่ะจานกินสามจานแล้ว
เออ
มาถ่ายรูปพี่
คือคิงมาแล้วเนี่ยสปาเกตตีสิ เดี๋ยวข่อยจะพาไปรีวิวหมองตักอาหารพี่น้องรีวิว มองตักอาหาร อันนี้คือบุฟเฟ่นะครับผมก็สิแบบทั่วลงนิดนึงเข้ามา นี่เลยพี่น้อง หัวละก็90 บาท อาหารดีวิวดีเลิศนะครับ อันนี้คือชั้นแบบชั้นห้องแอร์ข้างนอกเป็นที่เรานั่งก็เป็นชั้นแบบลมเลือกได้นะครับผมเราแจ้งพนักงานได้ว่าเราจะได้ยังไงนะครับพี่น้อง990 บาทนะครับต่อหัวเด้อผู้ใหญ่เด้อหลายราคาราคา600ก็มีนะครับผมแล้วแต่เราจะเลือกนะครับ มาเรียงลูกอยู่กลางแม่น้ำเมื่อที่ละ พี่น้อง เลือกกำลังแลนอยู่ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่สะก่อนพี่น้อง ลูกขอยอยากนอนพะนะ รอเบิดมือพะนะ สาวยโสรอเบิดมืออยากนอนละพะนะ